สวยงามค่ะ สี่เหลี่ยม
โอการดาวสักมานาที่เธอ
เจ็ดและแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปด
อย่าตะเล รีบหนีไป โอ้ที่รักเจ้ามากแค่ไหน ที่ยังยกให้ไรตั้งสองตารางวา
สวยงาม
บ้านของเรามันก็ไม่ใหญ่ไม่โตเป็นตึกบางกะโลแต่ยังไม่มุงหลังคา
ตามจังหวะด้วยค่ะ
เธออยู่ไม่ได้ ใช่ไหมแก้วตา
เจ็ดและแปดหนึ่งและสองสามสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปด
บ้านมีหลังคาสีแดงที่เที่ยวตามหาไม่เคยเห็นมาสักที กรุงเทพเดี๋ยวนี้นั้นมีแต่สีและแสง รีบรันโท เรียวหมดแรงตามหาแม่ได้แดงที่ยังไม่เห็นจะเจอ กลับเถิดนามามุงหลังคาด้วยกันไม่ต้องอายกันก็มีแต่ฉันกับเธอ กลางคืนนอนฝันกลางวันนอนเพ้อ ดึกดึกละเมออีตอนน้ำค้างมันลง โอการดาวสักมานาที่เธออย่าตะเลรีบหนีหนีไป โคที่รักเจ้ามากแค่ไหนที่ยังยกให้ไรตั้งสองตารางวา บ้านของเรามันก็ไม่ใหญ่ไม่โตเป็นตึกบางกะโลแต่ยังไม่มุงหลังคาเจ้าอยู่ไม่ได้ใช่ไหมแก้วตา จึงจากพี่ยามาอยู่หลังคาสีแดงเที่ยวตามหาไม่เคยเห็นมาสักทีกรุงเทพเดี๋ยวนี้นั้นมีแต่สีและแสงต้องรีบรันโท หมดเรี่ยวหมดแรงตามหาแม่ได้แดงที่ยังไม่เห็นจะเจอรีบกลับเถิดนามามุงหลังคาด้วยกันไม่ต้องอายกันก็มีแต่ฉันกับเธอ กลางคืนนอนฝันกลางวันนอนเพ้อ ดึกดึกละเมออีตอนน้ำค้างมันลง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 
ให้เพลงหยุดก่อนนะคะ ให้หยุด เดี๋ยวขออีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊หมวยขอรอบหนึ่งเจ๊หมวยสลับกับน้องปุ๋มขอรอบหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวกลับที่เดิมเดี๋ยวเพลงต่อไปเดี๋ยวปุ๋มกลับที่เดิม อะไรนะ อ๋อ มืออาชีพ แป๊บนึง หลับตายังเต้นได้เลย หมายถึง ไม่เข้าใจค่ะ ถึงค่ะ อ๋อได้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 ค่ะ ได้ได้ได้เลย อ๋องั้นเปลี่ยน อ่ะงั้นน้องเล็กมายืนนี่เลยค่ะ เจลียืนเลยเจลียืนเลยเจลีมืออาชีพอยู่แล้ว เจลียืนเลยค่ะ น้องเล็กมานี่อีกนิดนึงแบบ สามคนได้แต่แต่เจลีอ่ะจะยืนไม่ได้อ่ะเถิบมาอีกเถิบมาอีก เออน้องเล็กเดี๋ยวเตะเอาอันนี้แล้วกันนะ เออตรงนั้นได้อีกคน อ่าได้ได้ได้ อ่าถูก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 ดีมาก แล้วเดี๋ยวเวลาเต้นมันเละเองอ่ะไม่ต้องกลัว
โอการดาทักมาหาพี่ปู อย่าพันเลยรีบหนีหนีไป โอ้ที่รักจะมากแค่ไหนที่ยังยกให้ไร่ตั้งสองตารางวา บ้านของเรามันก็ไม่ใหญ่ไม่โต เป็นตึกบางกะโลแต่ยังไม่มุงหลังคาก็อยู่ไม่ได้ ใช่ไหมแก้วตา อยู่จากที่ยาวมันอยู่หลังคาสีแดงที่เที่ยวตามหาไม่เคยหวังตาสักที กรุงเทพเดี๋ยวนี้นั้น มีแต่สีและแสงต้องอยู่รันทดหมดเรี่ยวหมดแรงตามหาแม่ไอ้แดงที่ยังไม่เห็นจะเจอรีบกลับเถิดนามามุงหลังคาด้วยกันไม่ต้องอายกันก็มีแต่ฉันกับเธอกลางคืนนอนฝันกลางวันนอนเพ้อดึกดึกละเมออีตอนน้ำค้างมันลง โอการดาวกลับมาหาพี่เธออย่าพะเลอรีบหนีหนีไป โทษที่รักเจ้ามากแค่ไหนที่ยังยกให้ไรตั้งสองอันวา บ้านของเรามันก็ไม่ใหญ่ไม่โตเป็นตึกบางกะโลแต่ยังไม่มุงหลังคาเธออยู่ไม่ได้ใช่ไหมแก้วตาจึงจากพี่ยามาอยู่หลังคาสีแดงที่เที่ยวตามหาไม่เจอขวัญตาสักทีกรุงเทพเดี๋ยวนี้มันมีแต่สีและแสงต้องอยู่รันทดหมดเรี่ยวหมดแรงตามหาแม่ไอ้แดงที่ยังไม่เห็นจะเจอรีบกลับเถิดนามามุงหลังคาด้วยกันไม่ต้องอายกันก็มีแต่ฉันกับเธอกลางคืนนอนฝันกลางวันนอนเพ้อดึกดึกละเมออีตอนน้ำค้างมันลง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 
ฮัลโหลฮัลโหล ให้จบก่อนนะคะ โอเคสวยงามค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล เดี๋ยว เดี๋ยวหันมานิดนะคะ ทวนเพลงเก่าแล้วเดี๋ยวต่อไปก็เต้น non-stop เลย ปี
มันเด้งขึ้นมาสองปีที่แล้วขาขวาค่ะ เห็นไหมคะข้างหลังเห็นไหมก็ได้ได้ชั่ว พี่สุ ชั่ว พี่สุพูดกลับเลย ได้ได้กันหลายคนได้ได้ ชั่ว โดนเจ๊แจ๋เลย พี่บอลรับไปแล้วโอเคขาขวายืนอย่างนี้ อย่าเหิมอย่าเห่อทะเยอทะยานอย่าคิดต้องการเที่ยวทำตัวเป็นหัวเรือใหญ่ ถึงระบือมีชื่อก้องฟ้า แล้วสักคราคงลงลงใจ อย่าคิดว่าตัวเลิศล้ำอย่าตามใจตัวเป็นใหญ่ชาติพลั้งรวมตัวเมื่อไรจะไม่ให้ใครเอาใจปล้นปลา
ฮัลโหล หนึ่งและสองสามและสี่
อย่าอวดอย่าโอ้
หกเจ็ดและแปดหนึ่งและสองและสามและสี่
โตเป็นมือ หากแม้มีทางชื่อเสียงโด่งดังอย่าได้เหิมเหิ
ห้าและหก หนึ่งสองสามและสี่ชัดชัดชาชัดชัดชาแมมโบ้หน้าแมมโบ้หลัง
ม ที่ดังกว่าเรา ที่ดีกว่าเราไม่เจอ
และเจ็ดและแปดแมมโบ้ซ้าย
เป็นคน อย่าสมน้ำหน้าคนเซ่อ
หนึ่งและสองและสามและสี่
เราเออเราอาจจะเจอกับความเจ็บใจ
สี่ ช้าช้า แมมโบ้
คน ทั้งมีความชั่วใจคน ความดีของคนไม่น้อยเมื่อไร
หนึ่งและสองและสามและสี่แล้วแบ็ค
ทั้งยืนผ่านพ้นก็ได้
three way
ให้ดังแล้วลืมพวกคน
ชัดชัดชาชัดชัดชา
จะมองเห็นคนเป็นใหญ่ หากล้มทั้งยืนเมื่อไรจะแทบอับอายแทบทุกแผ่นดิน
กลับที่เดิม
อย่าเยอะอย่ายิงอย่าทำทิ้งชัง
Three way ช้าช้าช้า
อย่าคิดว่าดังแล้วไม่เดินจะเหิน
แมมโบ้
กิน
หลัง สามจุด
มีแต่คนอุ้ม
แมมโบ้ซ้าย เปลี่ยนทิศ
ตามก็ถูกย้ำหมิ่น
หนึ่งและสองและสามและสี่แล้ว back
ก็คนเหมือน
three way
อย่ามัวแต่
ช้าช้า
กันนินเราต่างเดินดินกินข้าวเหมื
แมมโบ้
อนกัน
กลับที่เดิม เก่งมากน้องอุ๊ พาไปส้มตำ three way ช้าช้า แมมโบ้ สามจุด แมมโบ้ เปลี่ยนทิศ three way ช้าช้า แมมโบ้ขวา แมมโบ้หลัง
คนถึงมีความชั่วใจคน
แมมโบ้ซ้าย
ความดี
เปลี่ยนทิศ
ของคนไม่ลอยเมื่อ
เก่งมาก
คนล้มแล้วอาจจะฟื้น
ล็อก back
คนยืนอาจล้มก็ได้
three way
ใครดังแล้วลืมความ
ช้าช้า
ถ้ามองเห็นคนเป็นใคร
mambo
หากล้มทั้งยืนเมื่อไรจะต้องอับอายกันทุกแผ่นดิน
เปลี่ยนทิศ mambo ซ้าย เปลี่ยนทิศ หนึ่งและสองและสามและสี่
อย่าเยอ อย่ายิงอย่าทำอย่าคิดว่าดังแล้วไม่เดินจะเหิน
three way ช้าช้า mambo
กิน
หยุด
ก็มีแต่คนอุ้ม ก็ถูกยามหมิ่นคนดังคนดังอับจนก็คนเหมือนดังทำกิน
three way
อย่ามัวแบ่งชั้นกันกินเราเดินดินกินข้าวเหมือนกัน
ช้าช้า mambo สามจุด
พูดหยอด
ขออัดวิดีโอค่ะ ได้อัดค่ะไม่อัด ป้าอาจจะไม่มา เจ๊หมวยมามาข้างหน้าได้เลยเจ๊หมวย เพลงเก่าเราไงเพลงเก่าเราพี่แป๋วยืนได้เลยค่ะ จะลืมไปแล้วก็เพลงเดิมค่ะยังไม่ได้อัด ยังไม่ได้อัดค่ะ ไม่เป็นไรค่ะอันนี้อันนี้เป็นม้วนฟิล์มเดี๋ยวลบได้
ไม่ได้มาแล้วตามมาแล้ว